ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่านะ หลอดราคานี้แต่ว่าความสว่างมากกว่าหลอดฮาโลเจนก็ถือว่าโอเค อันนี้ไฟสูงนะครับ อันนี้ไฟต่ำปิดสปอตไลท์ก่อนนะ อันนี้เป็นแสงไฟสูงนะครับ แล้วก็ตัวไฟต่ำแล้วเรามาเทียบกับตัว วาย ยี่สิบ แล้วกัน วาย ยี่สิบ แต่ถ้าเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ทรงเนี้ยคือเขาไม่ต้องใส่ในโคมก็ได้ ถ้าเป็นตัวไฟต่ำนะ แต่ว่าไฟสูงอ่ะเขาก็ยังใช้สะท้อนกับตัวโคมเดิมของรถอยู่นะครับ cut off เขาจะคมมากนะครับ แล้วก็ความเข้มก็จะเข้มกว่าตัว วาย แปด แต่ตัวเนี้ยที่เห็นได้แน่ๆเลยคือตัวเส้น cut off ของเขานะครับ ก็จะเป็นคมๆอย่างนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวของพวงมาลัยขวานะครับ ก็ cut off ด้านด้านขวาจะต่ำกว่าด้านซ้ายนิดนึงนะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับ มันก็จะประมาณนี้ มันจะเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับสำหรับตัว วาย ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้